เคยเห็น obby ที่มันเป็นเล่นเพื่อ UGC หรือเปล่า คือเป็นแนวแบบถ้าเราชนะ obby เราจะได้ UGC บางคนชนะนะแต่ว่าไม่ได้ อันนี้อาจจะได้มั้ง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ แต่ไม่รู้นะว่าได้หรือเปล่า ซึ่งเราต้องเข้าแบบนี้นะทุกคน แบบนี้เลยเล่นเพื่อ UGC กดเข้าไปเลยนะ อย่างนี้เลย พอขึ้นมามันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วมันก็จะมีแพ็คเริ่มต้นอะไรก็ไม่รู้ให้ติดกระบะแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้ทุกคน ให้เราเดินตามทางไปเลย มาตรงนี้นะทุกคน ข้ามไปเลยนะทุกคน น้ำเราข้ามได้นะ ให้มาถึงตรงทะเลสาบเลย ให้มาถึงตรงนี้เลยนะทุกคน คนพอมาถึงตรงนี้แล้วให้กดที่ Get UGC ค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ ปล่อยไว้สักพักค่ะ ค่ะ แล้วค่ะ และเราก็จะนั่งแบบนี้จนกระทั่งถึงเวลาเล่น obby พอเราเล่น obby เสร็จ เราก็จะต้องเล่น พอเราเล่น obby หรือว่าด่านการแข่งขันเนี่ยจะต้อง ถ้าเป็นการแข่งขันเนี่ยเราจะต้องเล่นให้ชนะนะ ถ้าเป็น obby เราต้องเล่น เราต้องเล่นให้ผ่าน ถ้าเล่นผ่านหรือว่าชนะก็จะได้เราก็จะได้คะแนนค่ะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูการสาธิตนี้ก่อนนะ ถ้าเป็นเกมกระดานอย่างนี้ก็ต้องเล่นให้ครบค่ะ อย่างนี้เลย เราต้องคุมทั้งกระดาน ถ้าคุมทั้งกระดานก็มีโอกาส ก็มีโอกาสมากและโน้มน้าวมากที่เราจะชนะค่ะ และถ้าชนะก็จะได้ไปแล้ว แล้วก็จะได้คะแนน และคะแนนเอาไป และคะแนนเอาไปอันนั้นได้ค่ะ เราต้องคุมให้ครบทั้งกระดานเลยนะคะ อย่างนี้เลย บางครั้งมันก็จะเป็นพื้นที่อะไร ซึ่งเราไม่สามารถไปคุมได้ พื้นที่ ซึ่งเราจะต้องคุมให้หมดเลยนะทุกคน ซึ่งเราดูเหมือนว่าเราเกือบจะคุมทั้งกระดานแล้วนะทุกคน แล้วนี่คือโน้มน้าวมากเลย และพอเราเสร็จแล้วมันก็จะได้ และถ้าเราชนะเราก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อยพอยต์ค่ะ แล้วก็จะมาโผล่ถึงตรงนี้ค่ะ และตรงนี้มันก็จะขึ้นพันห้าค่ะ อันนี้คือเราเล่นไปเยอะแล้ว เราก็เลยมีเยอะค่ะ และทีนี้เราสามารถเอาไป แข่งได้เอามาพอดีเลย <laughs> และอันนี้จะเป็นการแข่งขันเหมือนเดิมนะ ให้เราเลือกสีเลยค่ะ และสายสายลุงนั่น ถ้ามันไปอยู่ตรงสีใดเราก็จะแพ้ค่ะ คือนั่นจะหล่นค่ะ ถ้าเกิดไปทางนั้น เราก็จะ แล้วเราก็จะต้องเลือกสี แล้วเราก็สามารถเลือกสีใหม่ได้ค่ะ แล้วเขาก็จะวนๆอย่างนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วมันก็จะแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้อีกรอบค่ะ ถ้าเป็นถ้าเราชนะ แล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ คะแนน ยู จี ซี เราจะเอามาซื้อของได้ค่ะ อยากได้อันนี้ มันจะเป็น สอง เอ็ม ค่ะ ใครรู้หรือเปล่าว่า M ย่อมาจากอะไร อันนี้ก็จะเป็น obby นะคะ เราต้องเล่นให้ผ่านค่ะ ถ้าตกถ้าตกเราจะถ้าตกเราจะตาย นี่ อันนี้บั๊กหรืออะไรไม่รู้นะ ถ้าเราเล่น obby ไม่ชนะ หรือว่าไม่ผ่าน หรือว่าเล่นการแข่งขันไม่ชนะนะ หรือว่าตายเนี่ย เราก็จะกลับมาตรงนี้ แต่ว่าเราไม่ได้เงินนะคะ ถ้าคนอยากได้อะไรเนี่ย ให้เรามาตรงนี้เลย มันก็จะมีที่หมุนอันปกติทุกคนจะได้สามรอบ อันนี้เราได้รอบหนึ่งนะ ซึ่งมันจะมีเวลาที่เอาไว้บวกนะ และตรงและสีเขียวก็จะเป็น ยู จี ซี แดงก็จะเป็นเวลา สีส้มก็จะเป็นเวลา สีเหลืองเป็นเวลา สีเขียวเป็นเวลา สีเขียวเป็น ยู จี ซี เอา เอาเป็นว่าทุกสีเนี่ยเป็นเวลายกเว้นสีเขียว เพราะสีเขียวคือ ยู จี ซี ค่ะ ร้าน ยู จี ซี คะแนนจะมีของสวยมาก มาก ซึ่งเราอาจจะ ซึ่งถ้าเป็นไปได้มันอาจจะเอาเวลาที่เราเก็บ เก็บหรือว่าคะแนนเวลาที่เราเก็บเนี่ย มันก็จะเอาไว้เอิ่มซื้อของ ซึ่งของที่เราเลือกเป็น สอง เอ็ม ใครรู้หรือเปล่าว่า M ย่อมาจากอะไรโอเค คือว่ามันก็แอบอันนั้นอยู่นะ เพราะว่าสีน้ำเงินคุมทั้งกระดานเลย แล้วก็ในหัวกระดานแล้วก็แค่แบบนี้ ถ้าเราคุมทั้งกระดานเราก็จะมีโน้มน้าวที่จะชนะค่ะ และถ้าเราและถ้ามันไม่ขึ้นแปลว่าเราไม่ชนะค่ะ ของพวกนี้สวยมาก บางคนอาจจะยอม บางคนอาจจะยอมซื้อหาของเพื่อเก็บสิ่งนี้ ออบบี้นี้เอาจริง ถ้าเรา ถ้าเป็นออบบี้เราจะต้องเล่นให้ชนะ แค่นั้นเอง ออบบี้นี้สั้นแล้วก็ง่ายมากเลยค่ะ ใช่ ถ้าเราเสร็จแล้วเราก็จะกลับมาที่นี่แล้วก็เขียนแล้วมันก็จะมีคำนี้ว่าคุณได้ สองพัน point แล้วมันก็จะมาเพิ่มตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ทุกคนคิดว่ามันน่าสนุกไหมใครอยากเล่น ใครอยากเล่นหรือว่าได้ ยู จี ซี นะก็ลองมาลองมาเล่นนะ เผื่อว่ามันได้ แล้วก็ถ้าได้แล้วถ้าถ้าถ้าเราได้แล้วเนี่ยเราจะมาบอกนะ อ้อถ่ายนิดหน่อยแล้วกัน อันนี้จะเป็นสคริปต์เกมนะเป็นแก้วเป็นสะพานแก้ว เราจะต้องเลือกทางให้ถูก เราต้องเลือกทางให้ถูก ถ้าเราเลือกไม่ถูกเราจะตายค่ะ ซึ่งถือว่าอันนั้นมากเลย ไม่มีใครอยากใช่หรอก ซึ่ง ซึ่งถ้าเราถ่ายนะมันก็ดูดีถ้าเราตายเนี่ยมันก็จะกลับมาตรงนี้นะ เอาเป็นว่าถ่ายเสร็จแล้วบ๊ายบายนะทุกคน ใครได้ ใครได้บอกหน่อยนะ